สวัสดีค่ะ ย่าเองนะคะ ย่าใหญ่ค่ะ นานๆจะมา อัดคลิปให้ดูกันสักทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก่อนสอนนะคะ ก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังว่าย่าไป ดู meaning ของคำนะ ความหมายของคำ ตอนแรกก็จะเปรียบเทียบว่า เอ๊ะ ไอ้ ฝึกฝนกับ practice เนี่ย มันเหมือนหรือต่างกันยังไงนะคะ ย่าก็เลยไป โดยที่คิดว่าไม่น่าจะแตกต่างอะไรกันมากนะ ก็ เปิดฝึกฝนก่อน เปิดฝึกฝนใน พจนานุกรมไทยจากภาษาไทยเป็นภาษาไทยเนี่ยของราชบัณฑิตยสถาน เขาก็บอกไว้ว่าการฝึกฝนก็คือการเพียรฝึก พยายามฝึก เช่น ฝึกฝนตนเองให้ชำนาญในการเย็บปักถักร้อย นะนี่คือความหมายของฝึกฝน นะตามราชบัณฑิต ทีนี้ ย่าก็ไปเปิดที่ภาษาอังกฤษ practice ซึ่งย่าจะใช้บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะไปบอก ต้องพยายามฝึกฝึกแล้วก็มา practice เอ๊ะ ย่าก็เริ่มไม่แน่ใจอะในความหมายก็เลยมาดู practice means นะคะ ภาษาอังกฤษเขาบอก the actual application or use of an idea, belief or method as opposed to theories relating to it ยาวทีเดียว แล้วดูท่าจะลึกซึ้ง ก็เอาไปแปลอีก แปลเป็นไทยออกมานะ ใช้เครื่องเลย การปฏิบัติหมายถึง การประยุกต์ใช้จริง หรือการใช้ความคิด ความเชื่อ หรือวิธีการ เมื่อเทียบกับทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับมัน ก็คือ ต้องให้สอดคล้องกับทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นก็คือต้องฝึกต้องประยุกต์ใช้จริง ในที่นี้นะ ของภาษาอังกฤษนะ คือประยุกต์ใช้ให้เหมือนจริง ให้ใช้ประยุกต์ใช้ความคิด ความเชื่อนะคะ belief คือความเชื่อใช่ไหมคะแล้วก็ method ก็คือวิธีการ โอ้เยอะ เยอะมาก คือบอกละเอียด นะคะว่าต้องใช้ความคิดด้วยนะไม่ ทีนี้ของภาษาไทยเนี่ยจะเห็นว่าครอบคลุมมากเพียรฝึกนี่ต้องแปลคำว่าเพียรด้วยนะ คือพยายามพยายามฝึกนะ เพียรฝึกพยายามฝึก ซึ่งก็ไม่บอกบอกแค่นั้น ไม่รู้ว่าฝึกอะไรบ้าง แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะบอกไว้ลึกซึ้งว่าต้อง actual application นะต้องเป็นการประยุกต์ใช้ได้จริงนะต้องให้เหมือนจริงนะแล้วก็หรือใช้ use of หรือการใช้ความคิดนะฝึกการใช้ความคิดความเชื่ออะไรเงี้ยนี่คือการฝึกของเขาเนี่ยเลยจะบอกว่าความหมายของคำของแต่ละชาติแต่ละภาษาเนี่ยก็มีความลึกซึ้งต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยย่าก็เคยเรียนมาแล้วล่ะว่า in two languages เนี่ย the meaning are not exactly the same, not exactly ไม่มีอะไรที่เหมือนกันเดะนะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากมาบอกว่าเอ้ยก่อนที่จะใช้ภาษาเนี่ยลองเช็คความหมายให้กระจ่างชัดก่อนนะคะก่อนนำไปใช้นะคะสำหรับวันนี้ก็มาฝากกันนะคะเป็นคลิปเล็กๆนะสำหรับผู้ที่เรียนภาษาอยู่นะคะจะนำศัพท์ไปใช้นะคะจะได้ระมัดระวังนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ